เอาไม่มีใครหยุดเลยเอาดูที <laughs> อุ้ย เฮ้ย อุ้ย เอ้า เฮ้ย ถอยว่ะ แน่ เอาเฮ้ยไอ้ลูกนู้นไม่เกี่ยวข้องเลยมาเกี่ยวอะไรวะเนี่ย <laughs> ดู มันหยุดไปตั้งนานแล้วไม่เหรอ เฮ้ย
ติด YouTube โอ้ โห
tee off ใหม่ tee off ใหม่
เป็นบุญตา
หลวงป้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชมครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันที่รอยัลฮิลครับ เอ้า
กินน้ำดื่มตาสิงห์ครับ
ไอ้ยะ โฆษณาเลยเหรอ โอ้โห
เดี๋ยวคนดูกดข้ามไปก่อน
อันแน่
วันนี้เราก็มาเตรียมความพร้อมให้กับนักกีฬานะครับนักกีฬาอาชีพ นะครับแข่งขันกันใน
ครับ
Thailand PGA นะครับ
ครับ
แล้วก็เราอยู่ที่สนามกอล์ฟ Royal Hill Golf Resort Spa ครับ
วันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าเวลามีโค้ชมาเดินตามเนี่ยเรา work เรื่องอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของ
เรื่องสาระเหรอ
อ่ะตลกนี่แหละ
<laughs>
โอเคครับ
จะได้รู้เลยนะ18หลุมเนี่ยสาระประมาณหลุมครึ่ง
เฮ้ย
เอาเรามาผ่อนคลายไงทุกคนตีดีอยู่แล้ว
อ๋อผ่อนคลายนะชิวๆนะ
ใช่ชิวๆ
นี่ครับที่หลุมแรกโปรบอลถ้าลูกนี้ไม่ลง โดนชวนเลยครับเจอคู่พี่น้องครับวันนี้ โปรบอลโปรซูมเจอโปรเจตโปรภูสิทธิ์ครับ ตอนนี้มันพัดผ่าเลยพี่
เย้
โอ้โห
ไม่มีการ
สุดยอด
กดดันอะไรทั้งนั้นนะครับ
สุดยอด โอ้โหลูกศิษย์โปรป้อมนี่พัดดีทุกคนนะ
จะดูพักเมื่อไหร่
ฮะบอลน่าจะ3 ปีแล้วใช่ไหมดูพัดอ่ะ
อันนี้ก็บรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับ ทุกคนก็ พัดลงหลุมแค่ครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มา ซ้อมหาลายนะครับต่างๆโดยเฉพาะที่ Royal Hill นะครับตอนนี้ กรีนใหม่ speed เร็วเนินใหม่ด้วยนะครับ ทุกคนก็ใหม่กันหมด เพราะฉะนั้นต้องมานั่งเช็คเหลี่ยมเช็คลายกันหมดเลยนะฮะ
มีพัตเตอร์
เห็นไหมครับเมื่อกี้นี่เร็วจริงนะฮะ เมื่อกี้ไหลช้าๆไปถึงนู่นเลยนะฮะ แล้วประเด็นก็คือว่า เป็นคนที่แบบว่า เดินลุ้นอย่างนี้นี่แปลว่า
คิว
ดำเลยเหรอ
ปากเลยโปรเจกต์ครับ
กิฟเลยเหรอ
คลิปเลยพี่
Perfect
คลิปต้นไม้นี่แหละ
เขาเจอทีมนี้นะครับซูมบอล เจสิตเจอซูมบอล เฮ้ยแต่ลูกนี้สวยจัดเลยว่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ตกทรายนะครับ แต่ยืนไม่ได้ ลูกอยู่บนบกนะฮะตัวอยู่ในทราย สวยจัดตรงนี้ สิทธิพิเศษแล้วนะสำหรับโปรซูมเนี่ย สิทธิไปทางไหนเอ่ยปึ๊บ นี่ตรงนู้นนะฮะ เฮ้ยโห super soft shot super soft shot ครับตรงนี้โอ้ย นักกีฬาอาชีพนะครับเขาระหว่างรอเพื่อนพัตต์ลงหลุมเนี่ยเขาก็ไปเช็คเหลี่ยมก่อนนะฮะ จินตนาการอ่านหลุมน่าจะจ่ออยู่ตรงนั้นใช่ไหมก็เช็คเหลี่ยมไปก่อน นะฮะเช็คเหลี่ยมไปเรื่อยๆนะฮะ ถึงไหม ถึงไหม ใช้ไปนิดหนึ่ง
ยอด
ธรรมดาที่ไหน เปล่าครับสรุปว่าขึ้นมาซ้อมพัตต์ไปแล้วที่หนึ่ง เช็คเหลี่ยมไปแล้ว มันง่ายหรือไงเนี่ยทำไมหลุมมันดูใหญ่จังเลยเนี่ย ลงกันหมดเลย ดู full routine นะครับ
ขวาเยอะบอล
ไม่มี
ไม่มี
พาทุกคน
ชนครับชน
ตอนเมื่อกี้โปรเจกต์พัดนี่คิดอะไรอยู่ครับ พัดคนสุดท้ายด้วยแล้วก็ต้องยันคู่ต่อสู้ด้วยฮะ
ก็ ตั้งลาย คิดว่ามีลายตรงก็แล้วก็พัตตาม routine นะครับ ก็ทำได้แค่นั้น แต่ว่ามันก็ต้องมีความเชื่อว่าเราอ่านลายดี แล้วก็ stroke ของเรามันก็โอเคอยู่แล้ว เพราะเราฝึกซ้อมมาก็อยากให้เราเชื่อมั่นตรงนั้น เพราะถ้าเราเหมือนยังไม่มั่นใจเนี่ย เข้าไปพัตมันก็เปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดมีสูงถ้าเราไม่มั่นใจใช่ใช่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรด้วย
เท่านั้น ใช่ไหม เหมือนซ้อมมาแทบตายแต่เราไม่เชื่อตัวเอง
ถูกต้องถูกต้องครับ
ไปดูหลุมต่อไปกัน สิพยายามให้แกนนิ่งนะ
น้องๆตีก็ต้อง บี้หน่อย
ใส่บ้างนะ
แล้วเดี๋ยวในวิดีโอผม
เรียว
ฝากติดตามช่อง Golfjetsup ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เรียวเรียว มันจะลืมพลิกแขนนะ หมวกนิ่งๆนะ ใช่ มันต้องตีอย่างนี้แหละ
หลุมนี้เป็นหลุม6นะครับ พา4 dogleg ขวานะครับ ก็ อย่างแรกเนี่ยต้องดูก่อนว่า ถึงทรายกี่หลา นะครับ ทรายบ่อใกล้เนี่ย ข้ามทรายประมาณ290ผมก็คิดว่าผมจะเล็งขวานั้นแล้วก็ตี fade นิดนึง นะครับ
อือฮึ
ที่พูดเบานี้โปรบอลกำลังจะ tee off ครับ เดี๋ยวเสียสมาธิ
โอเค
นะฮะ แล้วก็ ถ้าหลุมเป็นแบบนี้ยังไงไปขวาไม่ได้อันตราย
ขวาน้ำ
นะครับ ขวาน้ำก็คือให้เราเชื่อมั่นใน flight ball ของเรา เราจะเล่น fade ก็เล็งให้พอแล้วก็ปล่อย fade ครับ
โอเค
ครับผม
ลองดูนะครับ
ระยะใน yardage book นะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะถึงหน้ากรีนนะฮะเพราะว่าเราเล่นทั้งหมด 4-5 วันเนี่ย จะต้องมีการเปลี่ยนธงทุกวันนะครับ หลังจากที่เราได้ระยะถึงหน้ากรีนแล้วเราก็จะบวกระยะธงเข้าไปก็จะเป็นระยะ
ก็จะมีใบธงอีกอันหนึ่ง
ถูกต้องครับ นี่ใบธงจะเป็นอย่างนี้
รู้เรื่อง
50 67
เดินมาจุดเหลืองจุดเหลืองนี่มันคืออะไรครับโปรเจกต์
จุดเหลืองคือถึงหน้ากรีน144หลาครับ
ครับ ถ้ามันมีทางซ้ายทางขวาด้วยล่ะ
อันไหนครับอันนี้เหรอ
จุดเหลือง
ก็แฟร์เวย์เป็นตัวกำหนดแฟร์เวย์ว่าซ้ายขวาจะอยู่ตรงไหน
ก็คือ144เท่ากันไม่ว่าจะอยู่ทางซ้ายทางขวาใช่ไหม
ถูกต้องครับใช่เราก็คือเน้นตรง
เป็นระนาบเดียวกันว่างั้นเถอะ
ใช่ระนาบเดียวกันใช่ อันนี้ก็ได้ถึงขอบกรีน147
ก็คือเดินกลับมาก็ต้องบวกเพิ่มถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
อย่าไปเผลอลบนะ
ถูกแล้วเนี่ยธง24 10R นะครับ total 171 ทีนี้เราได้ total ที่ธงแล้วเนี่ยเราอยากจะรู้ว่า
ตำแหน่งธงอยู่ไหน
ระยะข้ามทรายตำแหน่งธงอยู่ด้านขวา
อ๋อลอง dot ให้ดูนะครับ dot
ประมาณนี้ครับด้านขวานี่ตรงนี้ นี่ธงอยู่ตรงนี้นะครับเราอยากจะรู้ว่าเราจะข้ามทรายตรงนี้กี่หลาเราก็คือมาดูระยะตรงนี้
อ
17 หืลา
ม
เราก็บวกจาก147กับ17หลา ก็เป็น164ข้ามทราย อย่างแรกเลยคือเราต้องตีให้เคลียร์ทรายก่อน
164เป็นระยะแรกก่อนที่ต้องคำนึง
ถูกต้องครับที่ต้องคำนึงเลข7ครับ หายไปแล้ว
เคลียร์เลยเยี่ยม
เนี่ยเคลียร์ทรายก่อน ต้องบอกงี้ครับเมื่อกี้ระยะเนี่ยผมตีด้วยเหล็ก7นะฮะถ้าผมตีด้วยเหล็ก7ตี
อืม
cut fade เข้าไปเนี่ย อาจจะไม่เคลียร์164หลาเพราะว่าตอนนี้มีลมทวนนิดๆนะฮะผมเลยเลือกเหล็ก7นี่แหละแต่ตีด้วย flight ball ที่ draw ลูก draw เนี่ย จะไกลกว่าลูก fade นิดนึง spin จะน้อยกว่า
อืมอืม อืม
โอเคแต่ถ้า
ตีเอาระยะ
ใช่ครับเคลียร์เอาเรื่องเคลียร์ละเคลียร์ทรายก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปพัตต์กัน ครับผม เจ้าสำนักทนไม่ไหวนะครับ นี่ ก็ยังได้อยู่นะ นี่ soft soft ครับ soft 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 ชวลิตพลาผลครับ
ใช้ได้ใช้ได้
นี่นะครับ เป็นสระว่ายน้ำที่โครงการเดอะมิสนะครับ นี่โปรภูสิทธิ์นะครับ มองเห็นกรีน กรีนหลุมอะไรนะสิทธิ์ หลุมอะไรเนี่ย กรีนหลุม 4